เอาแล้วผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ เกม Minecraft Pocket Edition นะครับใน Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่ 3 นะครับกับ part ที่ 3 ที่เรียกว่า เป็น part ที่ 3 ที่แม่งเจริญมากนะครับ เนี่ยปรับงานพอดีโอเค นะครับเจริญมากก็จะเห็นว่าแบบ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ก็จะเห็นว่าเอ้ยแบบเฮ้ยทำไมมันเจริญแต่ว่าแบบ มีเครื่องทำ sugar cane ด้วยนะครับโอ้โห เนี่ยเครื่องทำ sugar cane อัตโนมัติตอนนี้ได้หกแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหม ยอดแต่มันก็ไม่ได้ลง หมดนะครับ ก็จะไหลลงไปด้านล่างนะครับ โอเคผมก็จะ นุกมันลงไป โอเค เราก็จะมาเก็บอยู่ในหีบข้างล่างที่ให้ดูเมื่อกี้ นะครับแล้วก็จะมีนี่กระท่อมเล็กๆของเรานะครับที่ผมสามารถนอนได้ สุดยอดมาก เนี่ยนอนได้มีหีบ มีชุดเกราะทองเยอะแยะนะครับ เอาจริงๆนะคือชุดเกราะเหล็กก็มี เนี่ยเกราะเหล็กคือเกราะเหล็กไม่เกราะเหล็กธรรมดาฟูด้วยนะครับผม เป็นไง บ้านเก่าตัวเอง เดี๋ยว เพิ่มความเจริญให้ กับบ้านตัวเองก่อน ไม่ใช่บ้านกับตัวเองนะครับ โอเคก็ถ้าได้ยินเสียงมันไม่ชัดหรืออะไรก็ต้องขออภัยณจุดนี้นะครับเพราะว่า อยากจะเอาไมค์คอมนะครับมาต่อแต่มันก็ได้ยินแค่ เท่านี้แหละนะครับ มันได้ยินแต่ไมค์โทรศัพท์นะครับ ทำไมอัดเกมไปแล้วเสียงเงียบวะ อากูงง3-4 ครั้ง เดี๋ยว มาอยู่ในเอาชีวิตรอด part ที่ 3 เป็นจำนวนที่นับได้นะครับ ปกติคนอื่นเขา เอาชีวิตรอด part ที่เท่าไหร่วะผมก็ไม่รู้ นะครับแต่ของเรานี่นับได้เลยว่า part ที่เท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยว มันเผาได้เหรอ เฮ้ยจริงดิ เอากูเพิ่งรู้เลยเนี่ย เดี๋ยวรอให้เผาเสร็จเราจะลองเอานี้ดู มันจะได้อะไร แล้วก็เอาเนี่ย เอาอันนี้แค่เดียว โอ้โห Nether block เอาไอ้เชี่ยกูงงตั้งนานนะเนี่ยมัน เอานึกว่าต้องไปเอาจากปราสาทเท่านั้น เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ดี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  ก็ใช้ได้เนาะ มาครับก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับผมก็การสร้าง วันนี้นะผมมาสร้างกระท่อม อีกแล้วนะครับ ก็ part ที่แล้วได้ทำการลงเหมือง ไปทั้ง2 part นู่นครับฟาร์มข้าว ต้องเอาถังน้ำไม่ต้องใช้ก็ได้ เออใช้ไปเถอะ นะฟาร์ม sugar cane เนี่ยสุดยอดมาก คือผมอัดไปแต่ไม่เอาลงคือ คนที่สุนตีนมาก คืออัดไว้แต่ไม่เอาลงนะครับ เอา ไม่มี ไม่เป็นไรครับมันก็ได้ เอ้าเชี่ยมีอยู่นี่วะเพิ่งเห็น เอาค้างเลยค้างเลย โอ้ เห็นลื่นๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ ค้างเลย แล้ว skin นี้เป็น skin ที่เท่ swag มาก เยี่ยม ก็แค่วาง ครับ มันหล่นลงไปข้างล่างเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่หล่นลงไปข้างล่างด้วย ไม่เป็นไรแล้ว
ไอติมไหม
เดี๋ยวเรา มีคนมาถาม โอ้ กินไอติมไหมโอ้ย งั้น วาง ใจเย็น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  ปึ๊บ ของตกลงไปข้างล่างหมดเลย เก็บมาครับเอาของที่อยู่ข้างล่าง โอ้โหอย่างเยอะไม่ใช่น้อยน้อยนะเนี่ยอย่างเยอะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย จะตายแล้วจะตายจะตายจะตาย เอ้ยเอ้ย โอเคเด็ก ได้ประมาณ64อันใช่ไหม เยี่ยมบวก2 ค่อยมาวาง ค่อยมาวางอะไรถูกแล้ว โอเคครับวันนี้นะครับเรามาสร้างกระท่อม เล็กที่อยู่ได้จากดินประตู อะไรสักอย่างใช่แบบ ก็เป็นแนวทางสำหรับน้องๆที่จะเอาไป พี่ๆน้องๆเนาะที่จะ นำไปทำแบบเอาชีวิตรอดนะครับ อย่างแรกเลยต้องมีดินครับผมไม่เอาโซแซนสร้างแน่ๆ อย่างที่สองต้องมีไม้ในการ สร้างไม้ สำหรับทำประตูนะ อันนี้คือวิ่งเอามาปลูกเตรียมอัดเลย เอา แตกคามือ ซะงั้น ได้กี่อัน เอาแอคใหม่ครับโอเวอร์แอคเว้ย โอเวอร์แอคโอ้ยทัด โอเคเอาแค่ต้นเดียวพอ ค่อยมาตัดรอบๆทำประตูครับผมได้ประตูมา3อัน3อัน 1 2อย่าบอกนะว่า มันมีไม้เด้อช่างมันเถอะหายไปไหนช่างมัน เอาปิดประตูเบาๆไม่เป็นไรครับ นี่ครับมีดิน มีทอสมี ไม่เกี่ยวกับเนื้อ มีอันนี้ <laughs> มันมีอันนี้ ต้องมีคนแกะในการทำเตียงครับ ว่าแทบทำเตียง เนี่ยเตียง เอาเตียงมาทำอะไร เอาเตียงมานอนครับ มีเตียงมีเอาไม่ช็อตไอหูฟังช็อต มีนี้มีเตาเผา มีเตาเผามีหีบ เหมือนบ้านรวยเนาะ โอเค เราเริ่มตรงไหน ตรงนี้เป็นงูอะแมวน่ากลัวน่ากลัว ตรงนี้ สร้างบ้านด้วยดินก็ วางดินขึ้นไป อย่างนี้คือใช้แค่3บล็อกนะดิน เนี่ยอย่างนี้ แล้วก็หันไปทางนี้ครับ อ่ะมันไม่ใช่ เอาประตูไปข้างหน้าอย่างนี้เนี่ย แบบเปิดให้มันได้อย่างนี้นะครับ ออก นบ เอาใหม่ดิ วัด คือกูหยิบออกมามึงวางเลยเหรอ อย่างนี้เนี่ยเปิดออกมาให้มันเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่หุบเข้าไปข้างใน อย่างนี้เสร็จแล้วไงต่อเสร็จแล้วไงต่อเอาเตียงครับวางอย่างนี้ ต่อไปเอา เตาเผาในเตาเผาวางตรงนี้ แล้วก็ กดนั่งย่อไว้ แล้วก็วาง โต๊ะคราฟข้างบน แล้วก็วาง หีบ ตรงนี้ครับ นี่เป็นไง ก็ถ้าใครไปวางตรงนี้คิดผิดนะครับผมวางตรงนี้นอนได้นะครับบอกเลย นี่เป็นไง นอนได้เว้ย เดี๋ยวหา เนี่ย มึงมีชีวิตหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย โอ้ยจิตเคกูลากมาแค่ตัวเดียว นะครับเราก็วิ่งมาครับวิ่งมาตรงนี้ สามารถ เดี๋ยวใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกู drop ดาบทิ้งได้ไงเดี๋ยว ขอเก็บดาบ เดี๋ยว drop ทิ้งได้ไง what เดี๋ยวเอา drop ทิ้งแล้ว เชยเดี๋ยว เชย มาเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นสิครับพี่ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ วิ่งมาเปิดประตูเข้าไป ปิด เร็วกู เด้งเลย สุดยอดมาก มันอาจจะเป็นการแก้ตายก็ได้ เวลกูไม่ เราเล่นซัมติงอะไรเนี่ยโอ้ย เอาเฮ้ยรอด เอาเฮ้ย รอดรอดรอด เอา no โอ้ บักหัวควยมาก เกิดมานี่จับดาบรอ วิ่งมามึงต้องมาสิ นั่นไง เรารอดนะครับแต่บ้านเราไม่รอดนะครับมันหายไปแล้ว โอ้ยต้องมาคาบใหม่ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับบ้านหลังนี้เราก็คาบได้ บ้านหลังนี้เอามาทำเงียบทำเอาเตา เอาไม้มาจะทำโต๊ะครับ ไม่ใช่ทำหีบ โอ้โหคือเสียดายของมาก ดีนะที่เวลไม่หาย มาครับสร้างใหม่ก็วาง แบบเมื่อกี้ แบบ ไม่ใช่จะไปทุบตรงนั้นโอ้ยชิบหาย โอเค วางประตู เอา what กูก็บอกแล้วกูไม่ต้องการวางตรงนี้ วางไป เอา เป็นอย่างนั้นได้ไง เป็นไงช่างมันวางไปมัน ได้ไป จำไม่ได้ว่าประตูมีสองอัน วางอย่างนี้ วางอันนี้แล้วก็ กระโดดอึ๊บเอา วางไป เตียงโอ้โหกินเตียงไปด้วยอเมนดอนไมชาบเห็นอะไรแปลกๆ ตอนนี้ประเทศชาติต้องการต้นไม้อเมนดอนอ้าว ฝนตก โอ้รู้เลยรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย มีสามแต่ไม่มี อ๋อไม่มีไม้ทำไง ไม่มีไม้แล้วให้ทำไงอะทำไง ไปตัดแล้วก็จะรู้ ตัดแล้วก็จะรู้เลยรู้เลย รู้เลย แม่ คือแบบหายนี่กูหัวร้อนเลย ร้อนเลยร้อนเลย วางเอิบไป เข้ามา นั่งจบไป เลิกปิดคลิป ได้แล้วนะครับมาตรง ติดป้ายติดป้ายด้วยติดป้ายเพื่อความสวยงาม ป้ายเซตจังเลย ป้ายใช้อันนี้ใช้ ไม้ใช้ อะไรใส่อันนี้ใช้นี้ได้ละ เอาบ้านเอ้ยป้ายไม่ใช่ประตู นี่เอา ช็อตดีละ โอเค แปะลงไปเขียนว่า HOM Home Home COPY ชื่อเรา กับปีไลก็มี โฮมกับเป้เยี่ยม ไป ปิดคลิป ปิดคลิปก็คลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ Let's Play ซีซั่น ไม่ใช่ Let's Play เอาชีวิตรอดนะครับ ต่อไปก็จะมีมานะครับ ก็เรื่องแสง โอเคครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชม ชอบกดไลค์ กด Subscribe อย่างที่บอก โอเค กดไปเถอะนะครับ กดรูปมือที่มันหันขึ้น แล้วก็กดปุ่มสีแดงที่เขียนว่าติดตาม หรือใครเป็นภาษาอังกฤษก็ Subscribe นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย